ความคืบหน้าล่าสุด ตำรวจสแกนเขาทั้งลูก พิสูจน์ปมชมพู่ตาย เห็นคาตาผาสูง 10 เมตร เด็กเดินไม่ได้แน่ จากกรณีน้องชมพู่อายุ 3 ปีสูญหายจากบ้านพัก อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหารตั้งแต่วันที่ 11 พฤษภาคม จนไปพบศพกลางป่าบนเขาภูเหล็กไฟ ห่างจากบ้าน 5 กิโลเมตร ล่าสุดผ่านมา 75 วันแล้ว ก็ยังไม่สามารถจับคนร้ายได้ วันที่ 25 พฤษภาคม ทีมข่าวได้ติดตามตำรวจชุดคลี่คลายคดีน้องชมพู่ เดินขึ้นเขาภูเหล็กไฟ เพื่อวัดความชันในจุดต่างๆ จนถึงจุดพบศพของน้องชมพู่ ซึ่งเริ่มเดินทางจากสวนยางของนายแต่ เดินผ่านแทงน้ำประปาหมู่บ้าน ขึ้นตรงไปยังจุดพบศพ โดยขาไปพบจุดที่มีความชันถึง 11 จุด ใช้อุปกรณ์ได้เทปวัดระยะ 50 เมตร ไม้วัดระดับความลาดเอียง และไม้บรรทัดครึ่งวงกลม วิธีวัด เมื่อเจอทางลาดเอียง จะให้เจ้าหน้าที่ถือไม้วัดระดับความลาดเอียง และไม้บรรทัดครึ่งวงกลมอันใหญ่ยืนอยู่จุดที่ต่ำ และให้เจ้าหน้าที่อีกคนลากสายเทป วัดระยะทางเดินขึ้นไปบนเขา ซึ่งจะวัดความเอียงจากสายเทปที่ดึงขึ้นไปในจุดที่สูงว่ามีความลาดเอียงกี่องศา ซึ่งจุดแรกทีมข่าวและเจ้าหน้าที่เดินจากสวนยางนายแต่มาประมาณ 300 เมตร เจอพื้นที่หญ้ารก พื้นมีความชันประมาณ 30 องศา ยาวระยะทาง 32 เมตร จุดที่ 2 ทีมข่าวเดินไปเป็นระยะสะสม 440 เมตร พื้นที่มีหญ้าเพก รก และความชัน 35 องศา ซึ่งทางชันยาวเป็นระยะทาง 50 เมตร จุดที่ 3 ทีมข่าวเดินไปถึงระยะสะสม 500 เมตร สภาพพื้นที่เป็นหญ้ารก มีความชัน 35 องศา ซึ่งระยะของทางลาดประมาณ 50 เมตร จุดที่ 4 เดินไปถึงระยะสะสม 6 ระยะทาง 10 เมตร เจอหน้าผาหินสูง 3 เมตร ความชัน 50 องศา ซึ่งต้องปีนในพื้นที่ทางชัน เป็นระยะ 7 เมตร จุดที่ 5 หลังจากปีนขึ้นผาหินมาก็ถึงระยะทางสะสม 617 เมตร ก็เจอทางชันอีกครั้ง โดยพื้นที่มีความชันถึง 46 องศา เป็นระยะทางลาด 27 เมตร จุดที่ 6 เป็นจุดที่หินผาสลับซ้อน ซึ่งระยะทางสะสมอยู่ที่ 700 เมตร พื้นที่มีชัน 48 องศา เป็นระยะทางลาด 32 เมตร ถึงจุดที่ 7 เป็นทางเนินสูงมีหญ้ารก ซึ่งจุดนี้เป็นจุดที่เดินเป็นระยะสะสม 860 เมตร ความชันไม่มากนัก อยู่ที่ 33 องศา เป็นทางลาดระยะ 50 เมตร จุดที่ 8 เป็นทางเนินสูงและหญ้ารก ซึ่งจุดนี้ทีมข่าวเดินมาถึงระยะสะสม 1 กิโลเมตร 70 เมตร พื้นที่มีความชัน 50 องศาแต่เป็นทางลาดระยะสั้นเพียง 9 เมตรเท่านั้น จุดที่ 9 เป็นจุดที่เจอรถแบ็คโฮ ซึ่งทีมข่าวมาเป็นระยะทางสะสม 1 กิโลเมตร 300 เมตร พื้นที่มีความชัน 42 องศา ทางลาดยาวกว่าระยะ 50 เมตร จุดที่ 10 เป็นจุดที่เดินมาเป็นระยะทางสะสม 1 กิโลเมตร 460 เมตร ซึ่งความชันของหน้าผามีความชัน 60 องศา ซึ่งการที่จะผ่านจุดนี้จะต้องปีนหน้าผาเป็นระยะทางถึง 32 เมตร และจุดที่ 11 ก่อนถึงจุดเจอศพ เป็นการเดินที่ระยะทางสะสม 1 กิโลเมตร 620 เมตร มีความชัน 46 องศา ซึ่งทางลาดประมาณระยะ 50 เมตร หลังจากนั้นทีมจะต้องเดินไปอีกประมาณ 250 เมตร โดยใช้เวลา 1 ชั่วโมง 26 นาที ต้องผ่านจุดที่มีความชัน 11 จุด ซึ่งจุดที่ชันที่สุดมีความชันถึง 60 องศา นายณภัสสร ตะวันคำ เจ้าหน้าที่ป่าไม้ภูผายน ที่เดินทางร่วมทางมาด้วย เปิดเผยว่าบริเวณรอบจุดพบศพน้องชมพู่แทบจะไม่มีทางไหนที่มีความชันน้อยกว่า 60 องศา ซึ่งจากการเดินตนมองว่าหน้าผารอบจุดพบศพก็น่าจะมีความชันอยู่ในระดับเดียวกัน เพราะตนก็ยังหาจุดที่มีความชันน้อยไม่เจอ แม้จะหาทางอ้อมก็ยังเลี่ยงจุดที่มีความชันสูงไม่ได้ ส่วนกรณีที่มีคนวิเคราะห์ว่าเด็กมีเวลา 3 วันในการเดินขึ้นไปยังจุดพบศพ ตนไม่ขอแสดงความคิดเห็น ซึ่งขากลับเจ้าหน้าที่ได้เลือกเส้นทางที่มีความชันน้อยที่สุด โดยจะลงทาง อ่างกบที่มีเส้นทางชันน้อย วัดความชันไปเรื่อยๆ และพิสูจน์ว่าเด็กจะสามารถเดินได้หรือไม่ และเดินผ่านจุดเจอแหวน โดยเจอจุดที่มีความชัน 8 จุด เดินไปสิ้นสุดที่บริเวณสวนมันของยายจำลอง เป็นระยะทาง 3 กิโลเมตร 520 เมตร ใช้เวลา 1 ชั่วโมง 57 นาที วุ่นอีกพยานอ้างชมพู่หายเช้า เห็นสดิ้งมาบอกถ้าจริง พ่อแม่ลุงรอดหมด เมื่อวันที่ 25 กรกฎาคมทีมข่าวอมรินทร์ลงพื้นที่บ้านกกอก ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร เพื่อติดตามความคืบหน้าการเสียชีวิตของน้องชมพู่ เด็กหญิงอายุ 3 ขวบ โดยนางแตงโมนามสมมุติชาวบ้านกกอกเปิดเผยว่าตนมั่นใจ 100% ว่าน้องชมพู่หายไปก่อนเวลา 9 นาฬิกา เพราะตนดูนาฬิกาช่วงที่น้องสดิ้งเดินผ่านหน้าบ้าน ซึ่งบ้านตนอยู่หน้าปากซอยน้องชมพู่ห่างกันแค่ 150 เมตร ย้อนกลับไปในวันเกิดเหตุเวลาประมาณ 8 นาฬิกา เป็นช่วงที่ตนกลับมาจากจับ GPS ที่สวนยาง ตนก็ได้ยินเสียงเพลงชาติจากโทรทัศน์ ทำให้ตนจำได้แม่นว่าเป็นเวลา 8 นาฬิกา หลังจากนั้นตนก็กินข้าว และดูนาฬิกาอีกครั้ง พบว่าเป็นเวลา 8 นาฬิกาครึ่ง ซึ่งนาฬิกาของตนเดินเร็วกว่าปกติ 5 นาที คาดว่าตอนนั้นน่าจะเป็นเวลา 8 นาฬิกา 25 นาที ตนก็ออกไปนอนที่เปลหน้าบ้านและโทรศัพท์หาเพื่อน คุยโทรศัพท์ประมาณ 5-10 นาที ก็เห็นน้องสดิ้งเดินผ่านไป มาที่หน้าบ้านของตน เป็นช่วงที่น้องสดิ้งเดินตามหาน้องชมพู่แล้ว ซึ่งน้องสดิ้งเดิน 2-3 รอบ หลังจากนั้นก็เดินผ่านเป็นรอบที่ 4 และเดินไปนานกว่า 10 นาที คาดว่าช่วงนั้นที่น้องสดิ้งเดินไปบอกป้าแตน โดยไทม์ไลน์ของนายอนามัย พ่อของน้องชมพู่วันที่ 11 พฤษภาคม ที่น้องชมพู่หายตัวไป มีพยานคือนางอยู่ ชาวบ้านที่ยืนยันว่าพบพ่อของน้องชมพู่อยู่ที่นาช่วงเวลา 8:30 น.ไม่ได้อยู่ที่บ้านช่วงที่น้องชมพู่หายไป ส่วนไทม์ไลน์ของนางสาวิตรีแม่น้องชมพู่วันที่ 11 พฤษภาคม ที่น้องชมพู่หายตัวไป ก็มีพยานคือป้าแตนลุงพล นางนลินที่ยืนยันได้ว่าอยู่ที่สวนด้วยกันในช่วงเวลา 8:20 น.ถึง 9:22 น.ซึ่งขณะนั้นกำลังวัด GPS กันที่สวน ด้านนายนรินทร์หรือน้าแต่น้าของน้องชมพู่ช่วงเวลาดังกล่าว ก็มีพยานคือนางฝนที่ยืนยันได้ว่าออกจากบ้านตั้งแต่ช่วงเช้า ไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุบ้านน้องชมพู่ ช่วงที่น้องชมพู่หายตัวไป รวมถึงน้าจุไลพร ก็มีพยานเช่นกันว่าเกี่ยวหญ้าอยู่ ไม่ได้อยู่ที่บ้านน้องชมพู่ นายแต่ปามีเจ้าของร้านขายของชำที่เคยให้สัมภาษณ์ว่าน้องสดิ้งกับน้องชมพู่มาซื้อน้ำเวลา 8:30 น.ซึ่งขัดแย้งกับข้อมูลล่าสุดของนางแตงโมที่ระบุช่วงเวลา 8:30 น.ถึง 8:40 น.เห็นน้องสดิ้งเดินตามหาน้องชมพู่แล้ว นายแต่กล่าวว่าวันที่ 11 พฤษภาคม น้องสดิ้งกับน้องชมพู่เดินมาซื้อน้ำส้มกับน้ำแข็งที่ร้านตน ส่วนช่วงเวลาขณะนั้นตนไม่ทราบแน่ชัด เพราะไม่ได้ดูนาฬิกาแต่การกะเอาว่าอยู่ราวๆ 8 โมงกว่าๆ ซึ่งมั่นใจว่าตอนนั้นเป็นช่วงเวลาหลัง 8 โมงไปแล้ว ส่วนกรณีที่นางแตงโมระบุว่ามั่นใจเวลาเพราะดูนาฬิกาก็อาจจะเป็นไปได้ เพราะเขาดูนาฬิกาแต่ตนไม่ได้ดู ส่วนน้องชมพู่จะหายไปตอนไหนนั้นตนก็ไม่ทราบ เพราะมาทราบภายหลังตอนที่แม่น้องชมพู่มาตามหาช่วงหลัง 9 โมงไปแล้ว โซเชียลข้องใจ ครอบครัวชมพู่ ซื้อรถใหม่ป้ายแดง ถามหาความจริง โดยก่อนหน้านี้แม่ชมพู่เผยไม่ได้เปิดรับบริจาค มีผู้ใจบุญช่วยเหลือช่วงน้องเสีย แจงไม่ได้ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ชาวโซเชียลข้องใจเห็นครอบครัวน้องชมพู่ ซื้อรถใหม่ป้ายแดงลั่น เงินแสนกว่า ไม่น่าจะใช้อะไรได้มากมายขนาดนี้ อันนี้มันต้องหลายแสนแล้ว จากกรณีเรื่องการรับบริจาคเงินของนางสาวิตรีวงศ์ศรีชา หรือแม่ชมพู่ ผู้เป็นแม่เด็กหญิงวัย3 ขวบ ที่เสียชีวิตบริเวณหมู่บ้านกกอก ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร ซึ่งแม่ชมพู่เองก็ได้ออกมาพูดถึงประเด็นดังกล่าวว่าสำหรับเงินที่ตนได้รับช่วยเหลือนั้นอยู่ที่ประมาณ 130,000 บาท ซึ่งตนไม่ได้เปิดรับบริจาค แต่มีผู้ใจบุญจะช่วยเหลือในช่วงที่น้องชมพู่เสียชีวิต ซึ่งหลังจากนั้นตนก็ใช้จ่ายไปส่วนหนึ่ง และไม่มีใครโอนมาช่วยเหลืออีก เงินที่มีคนช่วยเหลือนั้น ตนก็ไม่ได้ถอนออกมาใช้ทั้งหมด เพียงแต่โอนเงินจ่ายค่าไฟ ค่าโทรศัพท์ ไม่ได้ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ส่วนคนที่บอกว่าตนได้รับเงินบริจาคถึง 30 ล้านบาท ตนก็ขอปฏิเสธว่าไม่เป็นความจริง ยอดเงินล่าสุด 111,887.4 บาท ซึ่งพอเรื่องนี้กลายเป็นประเด็นก็ทำเอาชาวโซเชียลแห่เข้ามาแสดงความคิดเห็นถามหาความจริง และต่างก็ตั้งข้อสงสัยถึงเงินบริจาคของน้องชมพู่ที่ล่าสุดได้มีมากถึงขนาดส่งน้องสดิ้งพี่สาวของชมพู่เข้าเรียนโรงเรียนเอกชน โดยชาวโซเชียลรายนี้ได้โพสต์ข้อความระบุว่า อำมหิตจากครอบครัวสาวิตรีชีวิตน้องชมพู่แลกด้วยเงินจริงๆ 1. ซื้อโทรศัพท์ใหม่ 2. สดิ้งย้ายโรงเรียนเข้าเอกชนเทอมละเท่าไหร่ 3. ซื้อรถใหม่ MG สีแดง 4. ซื้อพ่อแม่พันธุ์หนูราคาแพงใหม่ 5. ได้เงินต่อเติมบ้านซื้อของเข้าบ้านใหม่ แม่เข้าใจนักข่าวไม่ได้ข้อมูล จากที่ผู้ใช้ทวิตเตอร์ดังกล่าวได้โพสต์ถึงประเด็นนั้นก็มีชาวทวิตเตอร์อีกหลายคน เข้ามาตอบกลับอย่างเป็นจำนวนมากอย่างเช่น ขอให้บุญที่น้องได้ทำในชาตินี้ ชดใช้หนี้กรรมกับพวกเขาให้หมด ส่วนบุญที่เหลือจากการชุบเลี้ยงส่งเสียคนในครอบครัวที่ได้มาจากการตายของน้อง ขอให้ส่งผลให้น้องเกิดในครอบครัวที่ดี มีกินมีใช้ ไม่อด กรรมใดใครก่อ กรรมนั้นขอให้คืนสนองโดยเร็ว #น้องชมพู่ รถ MG จากรูปที่มอบกุญแจ ไม่ใช่ของนางนะคะ ไม่ได้เข้าข้างสวต.แต่อยากให้กรองข่าวหน่อย เพราะทวิตไปก็มีคนเห็นคนเชื่อเยอะ MG สีแดงของนักข่าวปะคะ หรือไง เห็นจอดตั้งแต่ข่าวแรกๆแล้ว รถนะแต่เหมือนออกรถก่อนน้องหายตัวไปนะคะ ไม่ได้ออกรถหลังหายตัว หรือจะเป็นย้ายโรงเรียนเอกชนแล้วหรอคะ พอดีไม่ได้ตามข่าว ใช่ค่ะ จากชุดนักเรียนคอซอง เป็นแขนยาวไทที่คอค่ะ แบบฟอร์มเอกชนค่ะ ถ้าซื้อขนาดนี้ 130,000ก็เอาไม่อยู่แล้วค่ะ ลบโพสต์จะดีมากค่ะ เพราะไม่ใช่ข้อมูลจริงทั้งหมด ทำให้เกิดการเข้าใจผิด ทั้งเรื่องรถและเรื่องโรงเรียน ขณะที่ความคืบหน้าของคดี คือกรณีการพบเสื้อส้มซุกซ่อนอยู่ในป่า ทำให้เกิดข้อสงสัยว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีน้องชมพู่หรือไม่ เพราะมีพยานเคยเห็นว่า มีชายสวมเสื้อส้มอยู่กับน้องชมพู่ก่อนเสียชีวิต และพี่สาวเดินทางพบตำรวจเพื่อยืนยันว่าเสื้อตัวนี้เป็นของตัวเองแต่ไม่เกี่ยวกับคดีน้องชมพู่